MrBeast หาเงินได้ปีหนึ่งเป็นร้อยล้าน แต่มีติดบัญชีไม่ถึงล้าน นี่คือวิธีคิดเรื่องเงินของ YouTuber ที่รวยที่สุดในโลก ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าทำไมคนรวยเขาถึงได้รวยอยู่วันยังค่ำจิมมี่โดนัลสันหรือที่โลกออนไลน์รู้จักกันดีในชื่อของ MrBeast ContentCreator เจ้าของช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สี่ร้อย ล้านคน และมียอดวิวรวมกว่า ห้าแสนล้านครั้งทำให้ MrBeast มีเงินไหลเข้ากระเป๋ามากถึงเดือนละประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐจากการปั้นช่อง YouTube นี่แหละค่ะ แล้วถ้ามีเงินขนาดนี้ทำไมถึงเก็บเงินในบัญชีน้อยจัง ขัดกับแนวคิดของคนมีทรัพย์สินมาก ที่มักจะเก็บเงินสดสำรองไว้ในเปอร์เซ็นต์สูง เพื่อใช้ยามฉุกเฉิน หรือเพื่อลงทุนต่อ คำตอบก็คือ เพราะการลงทุนของ MrBeast คือคอนเทนต์นั่นเองค่ะ เขาเลยทุ่มเงินมหาศาลไปกับการผลิตคอนเทนต์ทำคลิปสร้างงานออกมาให้ผู้ชมได้ดู ซึ่งเนื้อหาส่วนใหญ่ของเขาก็จะใช้เงินทุนสูงมาก เพราะอย่างที่ทราบกันดีค่ะ เขามักจะทำคอนเทนต์แจกเงิน แจกรถ มีข้อมูลออกมาด้วยนะคะว่าแค่ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ปีเดียว เขาจะทุ่มเงินทำคอนเทนต์มากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว และนั่นก็เป็นที่มาว่าทำไม MrBeast ถึงเลือกถือเงินสดไว้น้อย เพราะเขามองว่าเอาไว้ใช้แค่เพียงพอต่อเดือนเท่านั้นค่ะ เขาเคยทวีตข้อความด้วยนะคะว่าส่วนตัวผมน่ะมีเงินไม่มากหรอก เพราะเอาเงินกลับไปลงทุนตลอด และแถมทิ้งท้ายไว้ด้วยนะคะว่าตลกดีนะที่ผมยังยืมเงินแม่มาโปะค่าใช้จ่ายในงานแต่งเลย แต่ยังไงท้ายที่สุดแล้ว บริษัทของ MrBeast ก็ใหญ่ทำรายได้เป็นหลักร้อยล้านอยู่ดี จนปัจจุบันก็ยังคงเป็นครีเอเตอร์ที่ทำเงินได้มากที่สุดในโลก มีความมั่งคั่งอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และนอกจากจะผลิตคอนเทนต์แล้ว อาณาจักรของเขาก็ยังมีธุรกิจอื่นๆด้วย ทั้งแบรนด์ขนม ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด ไปจนถึงรายการเกมโชว์บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งค่ะ